สวัสดีครับอาจารย์
โป๊ปหล่อครับ
อาจารย์ เอ้ย
โป๊ปหล่อครับ
อาจารย์เกไม่ได้อยู่ก็ไปชมพี่ชายเนี่ยนะ
ไม่มีคนมาโจมตีผมนะแต่ผมจะอ่านได้ฟังผมทำคลิปโป๊ปนะ
<laughs> ครับ
คุณผมไม่ได้ว่าก่อนนะคือแฟนคลับเม้งถือว่าถ้าไม่ได้เม้นด่าแบบแรงเกินไปนะด่าแบบสุภาพผมรับไว้นะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวดูนะคุณสิริมณีอภัยนะฮะ
<laughs> ครับ
ทำไมผมต้องมาทำคลิปนี้
ครับ
ผมทำคลิปโป๊ปก่อนอันนี้เมื่อ10 เดือนที่แล้วนะไปทำการบ้านให้ดีกว่านี้แล้วค่อยมาออกรายการรู้แบบผิวเผินแล้วมาวิจารณ์อะไรเกี่ยวกับโป๊ปไม่ดีทั้งนั้นดูดิผมยังไม่เคยว่าโป๊ปเลยนะอะไรเกี่ยวกับเวียดีทุกอย่างฟังมาหลายครั้งแล้ว
<laughs>
คือคุณไปฟังตอนไหนว่าผมว่าโป๊ปอ่ะผมถามอาจารย์บอลผมเคยว่าโป๊ปไหม
อาจารย์บิ๊กไม่ได้ว่าโป๊ปแต่เชียร์เวียเยอะจริงอันนี้ผมก็เห็นด้วย
แต่เขาไปตีความว่ากลไกสมองมันพลิกได้นะเชียร์เวียเยอะคือว่าโป๊ป แต่ผมก็ไม่ได้ว่าเขานะ ฉันคนหนึ่งที่จะบอกว่าเบลล่าไม่เหมาะกับโป๊ปและไม่สนับสนุนเชิญเชียร์เวียเบลล่าต่อไปเลย ไม่ต้องเอาโป๊ปมาเกี่ยว แค่คำพูดก็รู้ถึง แล้วก็มีรูปแบบแว่นดำนี่ผมจะต้องมาเชียร์โป๊ปไงอ๋อเข้าใจยังผมต้องมาชมโป๊ปหล่อเพราะอะไร
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
นะเผอิญผมไปพารากอนผมชอบไปดูหนังสือเนี่ยเดี๋ยวผมบอกแฟนคลับโป๊ปนะ คือคุณลงรถไฟฟ้านะผมจะเป็นพวกขี้เกียจผมจะไม่ลงฝั่งที่มันอยู่สยามผมจะลงฝั่งที่ใกล้คิโนคุนิยะฝั่งที่จะไปทางเซ็นทรัลเวิลด์
ครับ
พอลงบันไดอ่ะบันไดสุดท้ายก่อนที่จะไปถึงทางใจทางออกอ่ะจะมีเนี่ยต้องรีบไปนะ มีติดรูปโป๊ปเนี่ยยังรอเลย เนี่ยโฆษณาแอร์
อาจารย์โชว์ให้กล้องเร็ว
มันไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกอาจจะเห็นมั้ง นะ
อันเนี้ยคืออาจารย์ไปถ่ายมาเพราะอาจารย์ก็ชอบโป๊ป
ถ่ายมาเลย ใช่จริงๆผมจะถ่ายไม่ติดคนไงแต่เผอิญโชคร้ายไงเพราะว่า คนเดินกันเยอะช่วงนั้นไงเย็นฉลาดประหยัดมากกว่า Eco Eye Inverter นะครับ Mitsubishi เนี่ยต้องเชียร์สปอนเซอร์ต้องเข้าโป๊ปแล้วนะฮะ นะถ้ายิ่งเข้าช่องเราด้วยถึงแม้จะน้อยแต่ก็ยินดีนะฮะเนี่ย ผมถ่ายมาปุ๊บเว้ยแฟนคลับใน Facebook ผมมากเม้นเลยครับคุณเดียวเนี่ยน้องเดียวเนี่ยที่เป็นแฟนคลับโป๊ปตั้งแต่โป๊ปยังไม่ได้เล่นบุพเพสันนิวาสเนี่ย
น้องเดียวน้องเดียวน้องเดียว ครับ
เขาบอกแค่เห็นก็ฟินแล้วผมว่าต้องไปตามดูเนี่ยเขาบอกแค่เห็น
อืม
เนี่ยขอบคุณที่เอารูปมาเนี่ยขนาดนั้นเลยจริงๆนะหล่อมากจริงรูปเนี่ยเอาบอลดูดิอะ
อื ม อืมอืม รอรอรอ
และเดี๋ยวนะคุณสิริมณีก็จะมาหาว่าผมไม่จริงใจอีกอ้าว
เออ เออ
แล้วแค่นี้แล้วไม่จริงใจแล้วแค่ไหนถึงจะจริงใจ
อืม
นะครับ
อืม
นะ นั่นแหละแฟนคลับใจร้ายว่าเขาเรียกว่าอะไรนะว่าฉันใช่ไหม
อืม
นะผมไม่โกรธแต่ตอบแทนด้วยความรัก จากพี่โป๊ปให้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมขออ่านคุณเดียวเลยนะฮะ
อืม อืมอืม
โอ้ยรักนี่
อืม
ผมแท็กคุณเดียวโอ้ยรัก รู้ไงว่าเดียวปลื้ม FC ตัวแม่ จึงถ่ายมาฝากเสียดายคนขึ้นลงตลอดจึงถ่ายได้เท่านี้
<laughs> อืม
แล้วก็เลยบอกว่าหลังให้ลงบันไดเลื่อนประตูคิโนะเขาบอกชื่นใจแล้วค่ะขอบคุณมากขอบคุณนะคะนี่
อืม
คือเห็นไหม
อืม ครับผม
นะอบอลจะเม้นอะไรไหม
ไม่เม้นผม
เฮ้ย
ก็ไม่เคยเห็นออไปด่าโป๊ปนะผมก็เลย งง
ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
อืม
อ๋อเข้าใจไหมว่าคือผมไม่ได้ว่าแฟนคลับนะที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยคือผมขอบคุณที่เขาเม้นนะ
เออเออ
แต่เขาจะไปตีความผิดๆเนี่ยก็ไม่รู้ยังไงแต่ผมไม่ได้ว่า
อืม อืมอืม
แต่ผมเชื่อว่ากลไกในหัวบางทีอเคยเป็นเวลาอรอรถเมล์อย่างเงี้ย
ครับอาจารย์
อไปเห็นสายที่แบบ ไม่ใช่แต่แบบเห็นเป็นตัวเลขที่อเล็งไว้อะ
เออมีเหมือนสมองมันหลอกนะ
ก็นี่ไง เพราะสมองหมดมุนเพราะงั้นเนี่ยพอพูดถึงเวียปุ๊บอะก็กลายเป็นว่าโป๊ปไง
อืม
คือเขาเข้าใจผิดไง
อ๋อสมองมัน สมองมันมองว่าสองคนนี้เป็นคู่ตรงข้ามกัน
ใช่
พอเราเข้าไปเขาเรียกอะไรอ่ะชื่นชอบคนไหนแสดงว่าเราต้องเป็นคู่ตรงข้ามของคนคนนั้น
ใช่ ใช่
ซึ่งสมองมันหลอกเรานะ
ใช่แต่ไม่ผิดไงผมถือว่าเขาสนับสนุนมาเม้นเราก็ถือโอเคละคอมเมนต์ในช่อง YouTube บอกว่าผมอคติกับโป๊ป
อืม
นี่ลงทุนขึ้นบันไดกลับมาผมลงทุนขึ้นบันไดกลับมาคือผมลงรอบแรกยังถ่ายไม่ทันไง
อืมอืม
ผมต้องขึ้นบันไดกลับมาเพื่อถ่ายภาพหล่อๆไว้ทำคลิปครั้งหน้าเลยนะครับ นี่น้องทิพย์บอลก็รู้จักมาน้องทิพย์บอกทิพย์ชอบพี่โป๊ปฮ่า
น้องทิพย์ว่าไง
ผมก็เลยตอบว่าโห FC เยอะจังชอบมาตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่ละครเรื่องสามีตีตาเล่นคู่กับพลอยเชอร์แมน
อืม อ่า
นะผมก็ตอบพี่ชอบเขาเล่นเรื่องข้ามสีตันดอนตีบทแตะมีเสน่ห์มาก
นี่
แต่เดี๋ยวผมบอกผมชอบเรื่องสีตันดอนคนก็จะมาว่าผมว่าบทนั้นน่ะพี่โป๊ปเขาดูเล่นแบบเป็นแบบคนติดยามาก่อนอะไรเงี้ยแต่เขาเล่นดีนะเนี่ยเธอก็คนอคติกับผมก็จะมามองเงี้ย ตกลงแฟนคลับเนี่ยเห็นใจผมปะครับ
ได้เห็นใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe
subscribe ด้วยนะครับ
แล้วก็ นั่นแหละเม้นด้วย
เป็นออบิ๊กนี่ลำบากนะครับ
คือแบบทำไมผมชมเวียแล้วจะต้องมาว่าโป๊ปอ่ะผมก็ชื่นชอบโป๊ปอ่ะ
เออ
นะ แล้วก็ในล่าสุดก็เพิ่งมีผมเพิ่งไปเห็นในอบอลมีคนมาเม้นเรื่องโป๊ปเบลล่าใช่ไหมผมก็ต้องไปตอบอีกอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรผมยินดีนะ
แต่ออบิ๊กเขาจริงใจกับ follower ทุกคนนะเขาตอบทุกเมนต์เลยนะ
ใช่ ยกเว้นไม่เห็น
เออใช่แต่ส่วนใหญ่แอดมินจะช่วยดูแหละ
ได้
แอดมินเขาดูเสร็จแล้วก็ส่งให้ออบิ๊กออบิ๊กมีเวลาก็จำตอบเพราะภาระงานสอนออบิ๊กก็เยอะนะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ โอเคผมก็จะบอกนะครับว่า โป๊ปหล่อมากคือที่ผมเคยทำก็คือในตาหวานนะแล้วเขาแบบ
อ่า
ไม่รู้ว่าบุคลิกเขาก็ดึงดูดระดับนึงอะคือมันคนละแบบนะ
อืม
คือเอางี้เวียเข้มโป๊ปก็คนละสไตล์ นะฮะก็มีความหล่อในแบบเขามีทางของเขามีเวของเขาอะนะนั่นแหละประมาณนี้แหละผมก็
อยากให้ทุกคนเข้าใจนะว่าเชียร์เวียไม่ได้ด่าโป๊ปไม่จำเป็นนะครับ
ใช่ ใช่
คนที่คอมเมนต์โปรดเข้าใจไว้ด้วยครับ
ใช่แต่เราไม่ว่าเราถือว่าคอมเมนต์ก็
คอมเมนต์มาก็ดีอ่ะอย่างน้อยคุณก็สนใจเราอ่ะแต่คุณอาจจะไม่ได้ฟังทุกคลิปที่เรา
ใช่แล้วเขาสุภาพ ใช่
พูดไงก็เลยไม่รู้ว่าเราไม่เคยว่าโป๊ปเลยนะ
เขา คือยังไงอ่ะเขา
สมองมันหลอกตัวเขาแหละ
ใช่ใช่เพราะเขามองว่า
ว่าถ้าเกิดเชียร์เวียร์ก็ว่าโป๊ปอะไร
ใช่ใช่แต่ผมก็ไม่ว่าเพราะว่าผมมองว่าเขาก็พูดสุภาพแล้วเขาก็ตรงไปตรงมากับผมนะ
อืม
ผมจะบอกชื่อคลิปนี้ครับ โป๊ปธนวรรธน์หล่อกระชากใจ ฟินระดับ10โฆษณาอะไรก็ปังขายดีมีความละมุนใจจริงๆนะแล้วก็อยากจะให้โฆษณาเข้าโป๊ปเยอะๆผมเชียร์หมดแหละดาราที่ผมชอบทั้งโป๊ปทั้งเข้มทั้ง ทิสาทั้งเวียทั้งเบลล่าทั้งอะไรอะ
เบล อืม
มุกดาผมขอโฆษณาเข้าหมดเลย
ไม่แต่
โบมิกเข้าหมด
รุ่นใหม่มาแรงครับจีน่าไงจีน่า
ใครครับ เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนจีน่าเก็บไว้ก่อนจีน่าเก็บไว้ก่อนนะ
<laughs> โอ้ยกำลังมันกำลังมันบ่าวยุติธรรม
โอเคโอเค นะโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ